สวัสดีค่ะ พบกับรายการโอปอคิด Channel นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ามื้อนี้เฮาสิมาทำรายการโอปอคิด Channel เด้อจ้า
<laughs> อ้าวมื้อนี้ป้าตูนสิให้โอปอแปลภาษาอีสานเป็นภาษาไทยเด้อ
จ้า
ได้ปะจ้า
จ้า
อ่า พ่อกระเทินภาษาไทยแปลว่าอีหยัง
พ่อกระเทินว่าหูจ้า
<laughs> กิบซอยขึ้นนะ
ครึ่งครึ่งกลางกลาง
ครึ่งครึ่งกลางกลางๆจ้า
เออ เอาพี่ตูนคิดศัพท์ยากไปให้หลานเอาไหมเอาน้อยนาภาษาอีสานว่าไง
น้อยหนาภาษาอีสานว่าบักเขียบจ้ะ
อ่า สับปะรดภาษาอีสานว่าอะไร
บ่หูจ้ะ
นัดนัด
บักนัดจ้ะ
อ้าว แตงโมภาษาอีสานว่าอะไร
แตงโมจ้ะ
<laughs> เอามาเป็นบักโมดติ
แมนจ้ะบักโมจ้ะเว้าผิดขอโทษ
เอาเอาบอไปยังลูก เอาไว้ได้ อ่าเก็บ
อืม
อะไรดีเราไม่ได้เตรียมบทเตรียมสคริปต์เลยแบบภาษาอีสานพี่ก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยอ่ะ
อย่างเนาะวันนี้
อ่า กิ้งก่า
กิ้งกาบ่หูจ้ะ
เฮ้ยกิ๊บกิ้งก่าว่าอะไรวะ
กระปอมเด้
กระโปมจ้ะ
พระจันทร์พระจันทร์
<laughs> พระจันทร์เดียวพระจันทร์พระจันทร์ว่างไหน
พระจันทร์
อ่าภาษาอีสานว่างไหน
บ่หูจ้ะ
โอ
อีเกิ้งอี้เกิ้ง
ติงเกิง
เอากิบแมนอีเกียติ
โอ้ยอีเกียเนี่ยมันขังข้าว
<laughs> เอาไป อีเกียไปไว้หยัง
อีเกีย แปลว่าข้างข้าวจ้ะ
มันบอกกิบ
แมน
อีเกิ้ง
อีเกิงแปลว่าพระจันทร์จ้ะ
โอ้ เก่งมากเก่งมากอ่ะตบมือเอาลาลาคุณผู้ชมลาคุณผู้ชม
สวัสดีจ้ามื้ออื่นเฮามาพบกับรายการโอปอคิด Channel เด้อจ้า บ๊ายบายจิ้วจิ้วจิ้ว